แต่ก่อนที่จะไปพอจะทดสอบวิชาความรู้ของเธอ คือการนอกเดินอากาศเธอจำได้ใช่ไหมจำได้ค่ะนายปูนแก้วจำได้ครับนายเปียก จำแล้ว ลองเล่ที่ลง ค่ะ นมัสการขอโทษท่านอาจารย์ค่ะ ที่หนูต้องลอยขึ้นไปอยู่เบื้องสูงกว่าท่านอาจารย์ตามบายลก นะลอยโมลอยลม ลงครับมาลก นะลง โมลอยลง เรียบร้อยนายปูนแก้วกับ นะ ดูติดอะไรเหล่ามังกู ย้อนไปตาจนโรงนั่งนี่ให้ออกได้สักทีดิ ใช่ไม่รู้อีกขึ้นแล้ว แล้วร้อนเลย โรงนั่ง กล้าวกับยอดประทัด ร้อนพุดพุด ลีกปีแล้วนึกว่าตู้กับโรงนี้ได้กับโรงไม่ดีใจพอมาปีนี้ดีใจนึกว่าก็ทำโรงไม่ให้แล้วพรามไปพอไปถึงลุงนึกว่าไอ้อันโรงโดรามาโรงเด้ เหมือนอีกายเลยกู โรงโบราณ โรงนี้ปุ่นแก้วเทวดาสร้างยอดประทัด แต่ถึงเทวยักษ์สร้างเจดีย์ยอดด้วน แต่ถึงโรงนี้ก็สร้างตดกันอ๋อ หาลองเล่ที่นายปูนแก้วอยากคุยอยู่กับนายเปียก นะลอย ให้จัดเจนนั่นแหละลูก มวยตัวน้อยไหว้ครูดีขี้ตุกนอกหรอก ไม่ก้าวก้างกูแต่เดียว นะลอย โบ ลอยลม อ๋อได้เตรียมมันลูกอีใจมันปอปอนหน้ามานี่ นะลง โบ ลอยลง นายเปียก นากลอย บงลอยลม ให้เรือนากลอยน้อย เวลาก็โทษนายมันไม่ใจยอมความ กูกาตาลอยตัวกูไม่ได้แต่กาตา ตัวกูได้ ลองแลกที่กาตาให้ตัวได้มาจากไหน พี่เปียกเรียนมาจากไหนดิจ๊ะ อาจารย์กระเบนโทษนะลูก ว่าเปลือโยน้อยมึงปอบน้อยอาจารย์กระเบน กินกล้วยอยู่ในกรง พอตากูแกตักกู ตักเปลือควิกวิเลียว นอกกรงว่าจุกไหม มันไม่รอปากเหลี่ยม ว่าเป็นจุก ก็ตาที่แดง กับที่ก้าวก้นระวันที่ตรมเหยียดผมนอกลงว่าจุกแล้ววนเวอ แต่จึงกาตาลอยตัวว่ากาตาให้ตัวว่าเปลือ ทำใจมันเรียนมาจากไหนนายปุ่นแก้ว ถ้าสมมติว่ามันลอยตัวได้ก็ถือว่ามันเก่ง หรือว่าให้ตัวได้ก็เก่งลงแลที่กาตาให้ตัว ว่าเปลือพุทธังควิกวิเลียว สังฆังควิกวิเลียว ธัมมังควิกวิเลียว ในไอ้ตัวที่ ความก็ได้ อุตีบตายโอ่งจริง รำการอีตาย แล้วก็ไปเชื่อมันมึง เสียเวลาจริงๆพี่เปียกอะ ลักรูดลอยตัวดิกูทำโอ้กูไม่ได้แต่กูทำให้เผื่อนได้ ทำปลือลอยตัว เรียนมาลักรูด7 วัน วันที่7ลอยได้เลย ทำเปลือที่ตุ้มโบ ก้าววันนี้เดียวซ้อนนาย ก้าวไปจ้า เรียกให้นายชวนไปที่ ไป สงสัยท่านรองจะถูกยิง ไปเรียกสิงห์กันนองนามาดึงอยากกล้องดับ อ๋อรู้เด้อคุณนึกว่ารู้ลูกปืน รู้ที่ แล่แต่ใครโปร พอก้าวแหล่แกห้ามมือลกเหมือนเปรตนั่น ของไปตลกได้มึงตั้งเปนะ ครับ ก็มาเดียวโจ้นายครับ จำแล้วครับ ไม่ร้อนตีอ๋อ พยายามตั้งใจกว้างให้ดีนะ อย่าเลย แรงกลับตีลังนะกลับปะนั้นนะเวออันนะเวอเตเนอกันนะอ๋อ กันอาจารย์กันที่เธอแหละ รำคาญกูแหละครับ ว่าตามตัวเดียว ครับ นะลอย โบลอยลมว่าตา นะลอยโบลอยลมว่าตา ใจก็ไปใจว่าตากันนั่นน่ะ นะลอยโบลอยลมนะลอยคือกลอยโกลงหง โบงลอยลม นะลอยนะลอย โบง ลอย กูจำที่ตุ่มเลยผม ก็จ้อง จอยโบงลอยลมอ้าว นาลอยนา ลอย โบลอยลมโบลอยลม ขึ้นได้แล้วเตียนเปียกเอิดเอา ออกไปจ้าลามีใจแล้ว เวียนลบข้าวตาแป้อย่าไปลงในกายเปียกเอิดอันตราย เดี๋ยว แกมาอยู่กลางงู อดก็ลืมมากับอาจารย์ก็ แล้วจนว่ากาตาลงครับมาเปียกจะมา อ๋อลืมมาจุนเดียน แล้วก็จะลองได้ยังไงกันท่านอาจารย์แน่นอนเดียน ถือว่าวันบายดีก็พอได้อุ่นๆกัน แล้วดูที่ว่ากาตาลงครับว่า พอลืมจริงนายปุ่นแก้ว พี่เปียกลงยังไง เปียกไปดีเราก็จัดหน้าก็พบกันแล้วนะดอกนะ โอ้ มาแล้วน้อง แล้วในมึงลงเปลือหรอก กูเบลอใจ กูลอยก้าวแก่ต้นเปล่าแล้วกูรูดลงแหละผมมาตายหายไหม ต้องจะลาจันเลยน้องกูมาบ่มันหรือที่ไหมว้า ไปตลกปราดปรีชา เดินทางไปที่นครเลนิน พบยักษ์และโตสู้กับยักษ์ช่วยเหลือเสด็จแม่กลับมายังนครกระโจมแก้ว แต่ถ้าหากว่าเธอเดินทางไปพบกับพระเจตาทรงสุริยา ซึ่งตอนนี้พระองค์กำลังเดินทางศึกษาหาความรู้ เธอจะต้องรีบ พาพระเจตามาเรียนวิชาที่นี้แล้วรีบกลับไป เพราะตอนนี้แม่ของเธอกำลังจะได้รับอันตรายค่ะ นมัสการลากับท่านอาจารย์โชคดีลูก ลากับอาจารย์โชคดีและกับ <coughs> นะลอยผมหมายนี่เตรียมเรียนคาถานี้ไม่ใช่ปักเชือกขารถ นะลอย โบ ลอยลม ไปตะนุเปือนก็ไปแล้ว บักตำจังกูไปเองไง นากลอย บองลอยลม นาค หรือที่ว่าพลือแล้วก็ ที่ว่าพลือแล้วก็ ไม่รู้บอกคนเดียวแต่วันก็พอแล้วไม่บอกแล้ว นะที่อย่าไปย่อที่ดอ ที่ นากลอย โบลอยวิ่งก็ได้หยัดปอก โอกนานี้กราบกำลา เปิดจากตันตาโยคี ขณะนี้กราบกำลาตาโยกี ทำหน้าที่ไปช่วยแม่ ตอนนี้แกปันนะ จะเดินทางไปเลนินนั่นคือติลกอกมานะ หากพบมันรอจากกา ไงจีวาบันปันไล กระตือปืนปะทุตาลอยขึ้นกากาศ เมื่อว่าวกาดหลุดจากใจ แต่ลอยไม่หยุดนะ ลอยข้ามเข้าแกดแกนตั้งเนินไพรจะตั้งหน้าใหญ่ปราดปรีชา เมื่อตอนเตอกาเมืองมัน พอตั้งหน้าใหญ่ปราดปรีชา เมื่อตอนเตอกาเมืองมัน ปราดปรีชา เดินทางจากสำนักของท่านอาจารย์ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือเสด็จแม่ที่นครเลนินของยักษ์นันทจักร ต้องการที่จะกอบกู้กิจภาพกลับคืนสู่นครกระโจมแก้ว ในขณะที่ปราดปรีชากำลังเสด็จอยู่กลางเส้นทางนั้น กระผมจะน้อมนำสายตากันมีเกียรติของท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบกับสถานที่แห่งหนึ่ง น่าสงสารเมื่อปวดติงดีน้องยิ่งป่าเป็นหมา คิดถึงใจในการนี้ เพราะทำให้มีปัญหา พี่บอกว่าจะรักใครกายการดา พอจมกายาแล้วใจติง พี่ได้ก็ยิ่งจม แม่แรกรักน้ำต้มปักที่ใจตักว่าบัลว่า แต่พอรักกันไม่นาน รดน้ำตาลมาเป็นก็ กองนอนนี่ในกายน้องมองให้ใจจม แม่แก้วกลมยอมมอบกาย ไงจะมีพอจมตาม ความต้องการ ผู้ใจนาด้านความรัก พอทำตามความต้องการด้านความรัก ใจคิดปลักตัวปีก บัดนี้รับลีกนี้ จำเป็นต้องตามง่าใจสามี บอกกิตดีมาปรึกษา กับเปียกับปียาตั้งจ้องนาย สวัสดีครับพาน สวัสดีครับคุณแจ้งตะวันครับ ไม่ทราบว่าคุณแจ้งตะวันมีธุระอะไรกับผมหรือกับป๋อ วันนี้ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับพาน เรื่องไรไม่ทราบกับคุณแจ้งตะวัน คือวันนี้ฉันเรียนวิชาจบแล้วจะลาท่านอาจารย์เป็นที่เรียบร้อย ต้องการที่จะกลับไปเมืองกรอบผา ไปลาต่อแม่มัคคีวัน บอกว่าฉันต้องการที่จะติดตามฆ่าไอ้จงสุริยา คนที่มันหลอกลวงความสาวของฉัน อ๋อ ว่าใจตรงสุริยาที่ก็มาเรียนวิชาแค่นี้3 เดือนแล้วก็นี่ไปจะใจกัน นี่น้องตาแจ้งตะวันนี่ตามก้ากว่าใจตรงสุริยาอันดีจ้ามีก้องตื้อ กูว่าไม่หรอกก็มึงเสือกู ใช่ ต้องยิ่งไปหรอกทึกกูมันจะดูโต๊ะกันกว่าบ้าน คนเรามึงเสือบ้านหรอกคนยิ่งเราได้ไปฆ่าพัวแล้วยอมเดี๋ยวก่อนอยู่วะ ใช่มึงเสือจะไม่ได้ฆ่าเด้ เสือกูนะลูก อันวันก่อนกูแต่ได้เลี้ยงมึงอยู่คนเดียวไม่ปลอกูจ้องแม่มึงไปรบทึก ใช่กูจ้องแม่มึงไปด่ากับเจ้าหัว แม่ว่าหัวมากินข้าวเราถึงแต่เด็กกูจ้องมึงให้ไปด่ากับเจ้าหัว พอลงพ้นสุดท้ายแม่มึงไปได้กับเจ้าหัวปนหอ ไอ้ถึงกูก็เลยต้องเลี้ยงมึงอยู่แต่เพียงผู้เดียว แต่เรื่องคนยิ่งกาพัวที่มึงเจือตะกี้ออกตั้งปี กา แต่พอจริงก็แล้วกว่าป้าพอกาวงน้อยกว่าป้าพวกกอดก็แต่งก็ตกดี นี่กูไม่แล่งก้อยกูแล่งแม่กู แม่กูมึงจำได้ไหมลูกเด็กตอนกูเล็กๆกูไม่เกิดตีเลยอ๋อจริง กันทีนี้กับกูตอนนั้นน่ะอยู่ตั้ง16 17 ปีได้เจ้าวะ แก่เจ๊ทิพย์แล้วแหละ กันทีนี้ก็ ตอนนั้นพอไปติดเด็กร้านอาหาร แม่โกรธแม่ว่ายัดผม เลิกกันดีว่ากันปะดี ยัดผมแล้วพอตอนอยู่น้อยพอไปอยู่ร้านอาหารแม่ประกาศเลยว่ามึงก็แย่ผม ถ้าผมมึงมาต่อเลยแล้วกูเจียดก็ต่ออัน มึงกำกูไอ้ลูกไอ้ขวาป้าตึงว่าเจ้าเจียดว่าเจ้าตึงเตียงเจียดเตียงตึงดึกเจียดดึกตึงกำเจียดกำขวาป้า แม่บอกไอ้มึงบอกกูแล้วกูเจียดก็มึงจะเลยยัดแม่มก้นเจ้าโจกูไม่ไหวแม่วะ ครับทีนี้ก็คือนั้นกูออกไปในตองกูออกไปโลปลา พ่อกูก้าวลบมาตึงตักตีจ้องได้ กูว่าตีนก้อยของลุยมดในมุง กูแป้งเคียงแรกกันแล้วพอ แม่ด้วยนะแม่ก็นอนอยู่ข้างกูแกล้งนี่พอยกขึ้นได้ไหมพอไม่รู้มาลักนอนกับเกินไปเลยแล้วเจียดข้อแล้ว ยกขึ้นเจียดข้อเลยเจียดเจียดเลยเจียดเลยกูวะตึงแม่จนว่าเปลือกอมมากลางงูกูเลยว่าเปลือคอยเจียดตกกำโปรกเลย ก็เจียดตกกำโปรก แล้วคืนนั้นพอก้าวงน้อยก็แต่งก็แล้วแหละ แต่ทุกทีตายแล้วไล่อ้น เป็นเรื่องจริงหรือผมออกโลกผมเนี่ยอ๋อ ไอ้นู้นเราออกเหลาใจ ออกเหลา <laughs> กูกันเรื่องออกกูไม่กว้าง กว้างแต่พอตึงตอนออกกูก็หยุด นะห้อง ปันเปลือเรื่องเป็นยังไงพอผมกับแม่ผมก็รบกัน ตีกันอีใต้รบกันอีใต้ปน พ่อแม่ของพวกนั้นตีกันกิดว่าโลกกันเตียนกับปันป้มกัน กี่คนตนคนแต่กูนี่โลก ก็ปันกันก็จึงกันแค่ว่านอกจานปอนช่วยก็กูติดงั้นช่วยแมนช่วย ตีนติดจึงกันโดกลังหลันโดกกลุดกลุดกลุด แม่ว่าก้องกูไอ้ป้องกูเกิดเองเพราะว่าโลกกูนะมันกูไม่ใช่โลกโจแม่ว่ามึงไปจะไปได้กับไปนะ จึงกันเตียนตกลงได้ก็ยัง กาดได้แม่พอลงพ้นรถตายก็ทีนี้ก็พอไป6 เดือนได้ต่อรบ มาโอ้เอ้โอ้เอ้มาคอยพอเลยพอมาถึงแม่นะกูกินนมอยู่แก่ว่านอกจานพอมาถึงพอว่าเปิ้งพอมาแล้วนี่รู้ว่า จมกูจนนอนกินนมอยู่ในตักแม่ด้วยแหละ แล้วต่อไปทีนี้ก็ พอมาก็แม่ว่าไม่ต้องมายุ่งไปโยกับเด็กนะนะหนูไป ก็พอมึงกินอะไรก็เปิ้งจนกินไรกูอมว่านมแม่อยู่นี่ นมแม่จนนี่ กินไรก็ไปโลกีกางานว่ามาพอแควกง่ายว่า เพียงแม่ว่าอุ้ย เลยพอแควกก้องเด็กกูอมอยู่แล้ว ย่ากินก็ไปโลกีกลางแม่ว่าไม่ต้องมาตอกก้องกูวะ ไม่ต้องมายุ่งโลกไปวะไม่ต้องมาโต้ก้องแม่ยกขึ้นยืนแล้วเดือนพอยกขึ้นยืนถึงพอก้าไปกอดเปือแล้วพอว่าโป้งพอรักหน่อยนี่กูมาจูบโลกกูนึกว่าพอจูบเปียบจูบปิดโต๊ะก็กลางแม่แม่กลัวโรคกลัวพอรอเพื่อตุ่มกูประดังพึ่ง เอามือไปถึงกอดก็พอแล้วก็จูบกันก็กอดกันโยประเบิดกูเดี๋ยวกรานโยประดังก็กอดกันโยประเบิดจูบกันแม่กอดปอปอกอดแม่ปอหล่อลินใจแม่แม่หล่อลินใจปอกอดกันกูเดี๋ยวกรานโยประดังกูเห็นนี่ลูกไก่ปอจองอยู่แต่กูไม่ถึงอ่ะ รำคาญ แล้วถึงออกตอนน้อย ออกมาตั้งแต่นู้น นายเหลืองเหรียญ
ตัดสินใจการดาไปลาเม จากใครแกต้องตามใจ ตีก็ปากกายา นำเรื่องราวไปบอกมันในการเดินทางและน้องนางแต่ไปยา เมมารัน และนวลนางเตอไปยา ก็ไปที่แม่มารัน พอถึงมารดาปากกายามาก็รบ ที่จะจบลงกับตัก แม่อยากจะ และจะกึกกระกิลคือน้ำตาติงกายาลงและร้อง ด้วยความเศร้ามองใจ
แสงตะวัน เธอเรียนจบมาเรียบร้อยแล้วทำไมต้องร้องไห้ด้วย หรือท่านอาจารย์ก็ดุด่าว่าเธอ บอกแม่มาที่ลูกแสงตะวัน แม่พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้กับเธอลูกแม่ แม่จ๋า ลูกผิดสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ สัญญา ลูกสัญญาว่า ลูกเรียนวิชาจบจากสำนักของท่านอาจารย์ แล้วลูกจะ มาเป็นสุภาพสตรีตัวอย่าง ให้กับประชากรชาวยักษ์ของแม่ ลูกจะมีความเป็นกุลสตรี เป็นผู้หญิง ที่มีเพียบพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความสาวความสวยความบริสุทธิ์ วิชาความรู้ แต่ในที่สุด ลูกไปเสียสาวให้กับผู้ชายคนหนึ่งที่มันชื่อสองสุริยาแม่บัดซบที่สุด ไอ้ทรงสุริยา จ้ะแม่ มันคือคนที่หลอกลวงเอาความสาวของเธอ จ้ะ และตอนนี้มันอยู่ที่ไหน มันหนีลูกไปแล้ว ไอ้ทรงสุริยา มึงอยู่ไหนไอ้ทรงสุริยา ยกมือขึ้นจอย จนเจอทรงสุริยา กูลืมไปเลยลูกมอง เดี๋ยวลืมไปปลื้อ ตายร้อนจนคุยบอกไง จนเจอตรงสุริยาไม่แกยกมือขึ้นมา มึงช่วยแกก็ให้กูกันดิเดี๋ยวแกก็ปลื้อตื่นแล้วเนี่ยไปบอกว่าจนไม่จะเจอตรงสุริยา แต่กูเจอปลื้อมอง ง่ายโลมันเจอเอง เข้ามานี่มึงไอ้คนที่ยกมือไปจะบอกว่าจนไม่จะเจอตรงสุริยา มานี่ ครับ มึงชื่ออะไร เจอ ตรงสุริยาแต่ว่าโลกอะไรเจอจ้ะ ไอ้ไร โบเพื่อโบไม่ใต้ปน มึงชื่อทรงสุริยาเหรอครับแต่แรกเจอทรงสุริยาไงก็แล้วแต่ไม่ใช่ มึงชื่ออะไรเจอโป้งอันนี้ ให้จับกับอันนั้น ชื่อพงเหรอเจอโป้งครับ เป็น เจอโป้งชื่อเมื่อไหร่เจอนั่นตั้งแต่เกิดนู่นเจอโป้งเป็นเจอเล่นเจอจริงตรงสุริยานะ เวียนลบไปรอยเดิมเลยเรา ไม่ตายองจะได้ออกจากคิว รู้ไว้ตายแปะโกงอยู่ใจตามตั้ง ก็ไม่ใช่ชื่อทรงสุริยาหรอกแม่อ้าว แล้วมึงยกมือขึ้นมาทำไมมึงมีความผิดอะไร เพราะรักควายก็ครับ มึงขโมยควายใครเดี๋ยวแกเอาหัวเดยแต่ไม่บา มึงขโมยควายใครควายกับนั่นเหรอ ทีนี้ผมป้าควายไปรักตอนมาทีนี้ป้าแกตั้งหน้าทีนี้ควายใจผมออกมาเจอโอเลี้ยง ควายว่ามันนี่เล่นดัมมี่สักเดียว พอผมออกมาเจอโอเลี้ยงก็ทีนี้ตากับนั่นตามควายอยู่ก็พูดเล่นนี่กับนั่นพอเล่นนี่กับนั่นอะไรดีกับนั่นตามไปพอควายรอกแกก็ดังขึ้นตึงผมรักกลัวว่ากำนั้นนี่ได้ยินรอกควายแกก็ผมต้นหญ้าอุดรอกควายกันแล้วไม่จะรอกมันก็แล้วแต่ผมอุดอู้มัน พออุดอู้มันก็แล้วควายไม่ใช่แคว้นรอก แล้วควายนั้นไปไหนไม่ใช่ควาย ก็แล้ว แล้วมึงจูงอะไรไปจูงไอ้ตั้งตักน้ำนี่ก็แล้ว พอเห็นยังเจียก็นึกว่าควายพอจูงไปก็แล้วตั้งตักน้ำก็แล้วไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปนั่งกลับ เอ็นอยู่ปักต่ำเต้ากูเดินความรุดกูแล้ว จังแล้วนะ เบลอเมื่อนี่ตาย เดินมาในป่ากับเมื่อนี้ถ้าพอปึ้งแล้วไปตึงกวางผ่านหมดแต่นี่จะใจเราแล้วปึ้งแล้วไปกว้างมันทำไมอ่ะเกลียดที่หยัดปองหยัดรุงไอ้ตายโอ้ไงยังนอนอุบกันอยู่ เดี๋ยวปึ้งนี่ไม่นอนอุบกันแล้วไปโยนน้อย ย้อนกลางโอ้แต่ โป๊ปลื้อโบมันนี่ตายปนกูตั้งแต่เกิดกูไม่ย้อนเล่นก้อยแกโบมันพอเรา เบลอเปรตเปรตเบลอของพี่พี่ย่อแต่กูอะนะย่อ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะแม่ ไอ้ทรงสุริยามันทำลายลูกได้ ลูกจะขอรับปากและให้คำสัญญาให้คำ ปฏิญาณไว้กับแม่ ว่าตราบใดถ้าลูกฆ่าไอ้ทรงสุริยาไม่ได้ ลูกจะไม่ขออยู่ ให้มีชีวิตในโลกนี้ ลูกจะขอตายจากโลกนี้ไปด้วย แสงตะวัน เธอจะต่อสู้มันได้หรือถ้าหากเธอเจอหน้ามัน ลูกมีวิชาความรู้พอที่จะต่อสู้กับมันได้ ลูกเจอมันที่ไหนลูกจะฆ่ามัน